โอเคไปนะคะ
ครับผม อ่า
โอเคนาราคะเห็นการรวมตัวใหม่ของซีดีเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ แล้วก็แบบว่าเห็นเขาได้ทำกับแบบเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ย เริ่มจากแบบพี่ป๊อปกายจีจีอะไรเงี้ย ส่วนตัวหนูหนูเห็นแบบพี่ป๊อปกับกายอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ดีใจมากที่เขามีโอกาสได้แบบทำเพลงกัน
อืม
เหมือนซีดีก็ชวนเพื่อนๆมาทำเพลงที่ห้องอยู่แล้ว นอกจากแบบว่ากายพี่ป๊อปอะไรเงี้ย แต่ว่าพอโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วเป็น Baby Skirt จริงๆ หนูรู้สึกว่าแบบนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้อง ถูกต้องอย่างงี้
อืม
พอเห็นแบบว่าออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราในฐานะที่คนที่คอยแบบเห็นทุกขบวนการรู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็หนูรู้สึกว่า โอ้มีหลายความรู้สึกมากเลยค่ะ <laughs> อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า
น่าจะเหนื่อยเหนื่อยกับผมนิดนึง <laughs> แต่ว่าแบบผมว่าแบบว่าเขาก็
<laughs>
เหมือนเป็นคนที่อยู่ข้างๆเนาะเราก็แบบทำหลายๆอย่างครับโปรเจกต์นี้เราไม่ใช่แค่เป็นแบบ
ใช่
ศิลปินที่แบบทำอย่างเดียวเพราะว่าเราดูหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะแบบทุกอย่างเรื่อง visual เรื่องทีมทุกทีมเราก็แบบอย่างที่อย่างที่เล่าให้พี่ๆฟังไปว่าแบบเราอยู่ทุก process เลยในการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อาจจะอยู่ใกล้ผมมากที่สุด ก็ก็เลยอาจจะแบบได้รับความรู้สึกอะไรต่างๆที่แบบว่าผมได้รับมากที่สุดด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่ค่ะ ต้องเรียกว่ายังไงดี อาจจะเป็นทั้งโปรเจกต์ที่แบบว่าทั้งรักทั้งเกลียด
อืม
พอรู้สึกว่าแบบเกลียดตรงที่แบบเวลาอยู่ด้วยกันมันน้อยเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่ว่าที่รักเพราะว่าเห็นเพื่อนเห็นพี่ได้แบบมาทำงานด้วยกัน
อ่า อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขากำลังสร้างสิ่งใหม่ให้กับวงการนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ได้ถูกปล่อยออกไป เพราะว่าทุกคนคือแบบตั้งใจกับมันมากๆ ถึงแม้ว่าซีดีจะเป็น project manager ก็จริงค่ะ
ใช่
แต่ว่าตัวทั้งพี่ป๊อปทั้งกายแล้วก็พวกทีมแวดแวดล้อมเขาอะ
ขาดใครไปไม่ได้เลยครับ
ใช่ค่ะสักคนไปไม่ได้เลย
ทุกคน
แล้วก็แบบถือโอกาสขอบคุณด้วยเลยละกันค่ะ
ชัวร์
ใช่ดีใจหนูดีใจ
ชัวร์
มันหนักขนาดไหนคะซีดีกว่าจะออกมาเป็นรูปร่างในวันนี้ได้
เอ่อจริงๆผมว่ามันมันน่าจะเป็นแบบสิ่งใหม่มากกว่าสิ่งใหม่ที่แบบผมไม่เคยทำอะไรเงี้ยปกติเราก็เป็น artist เราก็เขียนเพลงอย่างเดียวแล้วก็อัดเพลงทำเพลงอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในทุก process ในการจัดการด้วยในการแบบ ทุกๆอย่าง
manage
manage ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่มากกว่าแต่ว่าผมก็
อืม
enjoy กับมันแล้วก็สนุกกับมันแล้วมันก็แบบเออเป็นเหมือนแบบสิ่งใหม่ที่ผมได้ลองทำเหมือนเปิดเปิดประตูใหม่ผมก็รู้สึกว่าสนุกกับการเดินทางนี้ดีมันดีครับมันดี
แล้วถ้าเป็นแฟนเขามีเรียกร้องให้ไป feat กับนาราเหมือนเพลงชิซุกะ ยังไงคะ
อ่าอย่างนารานี่เคยทำในเพลงลอยลอยทะเลไปเนาะล่าสุดใช่ครับผมก็
<laughs>
ก็มีครับจริงๆผมก็ มีเพลงที่เก็บไว้เขาไม่ยอมมาอัดสักทีนี่ เออนี่ทำซื้อไมค์ซื้ออะไรมาหมดแล้วนี่ ผมใช้อยู่คนเดียวอยู่ที่ห้องไม่ได้ใช้ <laughs> ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่
แบ่งกันไงแบ่งกันไง
ครับผมครับผมใช่
อัลบั้มนี้ไม่ไม่ได้แจม
ไม่มีค่ะแนว่ามีไม่ได้แจมให้ให้แบบว่าหนุ่มๆเขาแบบ
อะไรครับ อ่า
skirt skirt กันใช่
อ่าใช่
หนูก็แบบว่าให้ให้กำลังใจอยู่ค่ะ
ครับ
ช่วยส่วนอื่นนะเช่นสไตลิสต์เอยอะไรเอย
โอ้
ก็ช่วยนะแบบ
แต่ก็ก็ช่วยค่ะ แต่ว่ารอบนี้อาจจะแบบทุกอย่างมันดูแบบเป็นการเป็นงานมีไทม์ไลน์นู่นนั่นนี่คือแบบมันเป๊ะไปหมดเลยค่ะ หนูก็รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่หนูไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งมากที่สุดแล้ว ตั้งแต่แบบว่าซีดีทำอัลบั้มมาสามตั้งแต่รู้จักหนูเหมือนทำมาประมาณสามอัลบั้ม
อันนี้เป็นอัลบั้มที่สาม
ที่สามแล้วใช่ค่ะ
ใช่
แบบไม่ไม่เยอะเท่าสองอันก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าได้ทีมที่ดีด้วย แล้วก็เลยแบบ
ชัวร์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 
ดีค่ะ ไม่มีอ่ะ
อ่า นางเอก เอ็ม วี
ไม่มี
เอา เอ็ม วี ตัวแรกที่นางเอกอ่าที่เขามาเล่นก็เป็นเพลง Go Crazy ที่ผมทำกับเซอร์ป๊อปปายครับทำกับพี่ป๊อปนี่แหละเขาก็มาจอยนะเขาเคยเล่น เอ็ม วี ไปแล้วตัวหนึ่งใช่เขาบอกว่าทำไมเธอให้เขาทำอะไรแต่เหนื่อยๆทำไมเธอเรียกคนอื่นมาให้เล่นซะสวยเลยทำไมทำไมเขาไม่เคยเห็นเรื่องสวยๆบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยเขามีบ่นอยู่นิดนึง
ใช่ <laughs> ของหนูเหนื่อยจัง แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวหนูจะหาหาแบบว่าหาเพลงหาอะไรทำค่ะ ใช่
หรือว่าจะเป็น อี พี หน้าดีค่ะซีดีเป็นนางเอกเอ็ม
อ่าไม่แน่ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับถ้าเกิดเขาอัดเพลงผมก็พร้อมที่จะ
วี
อยากให้ทุกคนได้ฟังครับใช่ใช่จริงๆเขาก็มีเพลงที่เขียนนะ อ่ะร้องให้เขาฟังนะอ่ะเชิญ
spoil ไหม
โปรโมท
อยู่ดีๆเธอก็มาเล่นกับหัวใจ
เฮ้ย
ในตอนที่เธอนั้นไปทำไมทำไมเธอนั้นไม่บอก
ฉันนั้นไม่บอก
เธอเข้ามา off but you still on my mind ถ้าเธอไม่คิดอะไร
เฮ้ย
please please don't turn me off เธอมาเธอมา turn the lights off
Turn the lights off
turn the lights on you turn me off
Turn the lights on Turn me on
turn me on
Turn me on
this relationship
Nah relationship อ่าวันนี้วันนี้วันนี้
nah relationship ค่ะ คือเพลงอะไรไงไม่รู้แต่ว่าหนูมีดนตรีในหัวใจ
อ่าเออเออ
อ่าแต่ว่าประกาศไปแล้วเหมือนหนูอาจจะต้องแบบต้องทำแล้วแหละเนาะ
เออใช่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 
ถามแล้วเมื่อไหร่จะไปอัด
ได้ค่ะ พอพอได้ไหมคะเมื่อกี้พี่พีขยับตัวตามอยู่นะ
<laughs>
โอเคค่ะ
เป็น เป็นการสัมภาษณ์คู่กันครั้งแรกเขินไหมเหมือนเราก็ เหมือนมีออกสื่ออยู่บ้างแต่ว่าเป็นครั้งแรก
ใช่
หนูไม่เคยตั้งไมค์สัมภาษณ์เลยค่ะแต่ว่าเหมือนเหมือนตอนแรก
แปลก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 ๆเนี่ยอืม
ๆที่แบบว่ากิ๊กกักกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีแบบว่าพี่ๆสื่อมาขอสัมภาษณ์แต่ว่าเหมือนตอนนั้นอะในความสัมพันธ์หนูมันยังไม่ เออ หนูก็เลยรู้สึกว่า
เออ
อุ้ยถ้าเกิดว่ามันออกไป ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสองคนคิดไม่เหมือนกันในอีกสองสามวันข้างหน้าล่ะ เออ หนูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้แค่จะบอกว่าหลายๆอย่างมันก็ดูแบบโอเค ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รู้สึกว่ายินดีมากๆค่ะ ยินดีให้เจอนะคะพี่ทุกคน
ตั้งแต่ตอนนั้นนี่ที่จำได้ว่าตอนนั้นเขาเคยโดนสัมภาษณ์เรื่องแบบว่าลอยกระทงผมจำได้เลยลอยกระทงปีแรกที่รู้จักกันแล้ว
กระทงเหมือนกัน
กระทงเหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนมีคนมาสัมภาษณ์เขาแต่ว่าแบบมันยังไม่ชัดเจนเขาก็เหมือนแบบเบี่ยงเบี่ยงอะไรสักอย่างปะ
ไม่ไม่ได้เพียงแต่ว่ามันเหมือนมันตอบไม่ถูกว่าเออยังไงหนูก็ร้องร้องเพลงลอยกระทงไปเลยค่ะ
เออ
ตอนนั้นน่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออหนูหนูจะทำยังไงดีแล้วหนูก็โทรบอกเขาว่าเฮ้ยไม่แบบปกติก็ไม่ค่อยแบบสัมภาษณ์อะไรอยู่แล้วแต่อยู่ๆอ่ะมีไมค์เข้ามาแล้วก็แบบว่าให้ร้องให้ไม่ใช่ให้ร้องเพลง
เอออะไรก็ตลก
<laughs> ให้ให้ตอบเรื่องแบบว่าเออทำไมแบบว่ากระทงเราไปเหมือนกับกระทงเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนนั้นพวกหนูก็คิดน้อยค่ะ
อืม อืมอืม
แบบแค่ไปลอยกระทงด้วยกันแล้วก็ ถ่ายรูปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดไม่ไม่คิดว่าจะมีคนแบบว่าดูกระทงจริง
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วตอนนี้
ๆนี่น่าจะได้ลอย
ถ้าเกิดตั้งแต่ตอนลอยกระทง
รอบที่น่าจะรอบประมาณรอบที่สี่ค่ะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่หนูไม่มี anniversary ค่ะพี่
อ่าประมาณนั้น
หนูก็นับตามรอบเช่นอ่ะปีนี้ฉลองวันเกิดกันปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามอย่างเงี้ยใช่หนูไม่ไม่มีไม่มีแบบ
อืม อืม
วันเออหนู
รอบเหรอ
อ่า
ไม่มีวันครบรอบ
ครับผม
แฟนๆเขาชอบแซวว่าคู่นี้เป็นคู่รักแบบปาท่องโก๋เห็นซีดีต้องเห็นนาราเห็นนาราเห็นซีดี
ฮะ อ๋อครับผมจริงๆแล้วผม
ตัวติดกันตัวติดกัน
คือน่าจะเป็นเหมือนนิสัยของของผมด้วยไม่รู้ของนาราด้วยหรือเปล่าว่าแบบเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเอาเพื่อนเอาคนรอบตัวหรือว่าแบบคนที่เรารักแล้วเรารู้สึกว่าเราไว้ใจแบบทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกดีแล้วเราก็ได้ใช้เวลาคนที่เรารักด้วยมันก็เลยแบบ
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยอาจจะแบบเออเห็นผลงานผมออกไปแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เอ็ม วี หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะพยายามแบบเลือกคนที่แบบ
ชวนชวนเพื่อนชวน
เออเพื่อนมันรู้สึกมันสนุกกว่าแล้วมันรู้สึกใกล้ชิดแบบไม่ได้รู้สึกแบบห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่าอย่างหนูตอนแรกก่อนจะเจอเขาอะค่ะก็คือเหมือนทำงานเสร็จกลับบ้านเราก็ด้วยความที่เพื่อนๆหนูเป็นนักแสดงกันซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอมารันวงการเพลงปุ๊บอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอุ๊ย
ประมาณนั้น อืม อืม
สนุกสนานจังเลยแบบเหมือนเขาทำงานเสร็จคือเหมือนงานเขาค่อนข้างครีเอทีฟกันด้วยค่ะเสร็จปุ๊บก็แบบสามารถไปนู่นนั่นนี่ไปเที่ยวกันต่อไปแบบร้องเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่หนูรู้สึกว่ามันสนุกใช่แล้วก็เหมือนเหมือนพอมากับเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยได้เจอแฟนเพื่อนได้เจอพี่สาวหนูได้เจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออสนุกแบบมามาด้วยได้อะไรเหมือนเหมือนหนูมาเที่ยวมาเล่นค่ะใช่
ก็คือติดเที่ยวแหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค แซวแซว
เหมือนนารามาหันมาเอาดีทางฝั่งเพลง
อุ๊ย
มากขึ้นใช่ไหมหรือว่า
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะแต่ว่าหนูอ่ะก็ยังชอบแสดงอยู่ค่ะใช่ยังยังแบบว่า passion ในการทำการเป็นนักแสดงของหนูหนูว่าอันนั้นหนูก็ยังยังให้เป็นที่หนึ่งอยู่แต่ว่าเรื่องเพลงหนูก็ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่หนูแบบ
อืม สนุกดี
อยากค้นหาอยากลองเพราะว่าจริงๆหนูไม่ไม่ใช่นักร้องค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอมีโอกาสได้เจอได้คุยได้แบบเห็นอะไรหลายๆอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าสนใจจังแล้วก็รู้สึกว่ามันแอบมีแบบศาสตร์หรือความคล้ายบางอย่างกับกับการเป็นนักแสดงเหมือนกันด้วยมันค่อนข้าง
อืม
relate กันเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราอยาก
เหมือนใช้ความรู้สึกเหมือนกันแต่อาจจะแบบถ่ายทอดคนละแบบ
พูดแบบไหนทำแบบไหนถูกต้องเก่งจัง
อืม ชัวร์ชัวร์
บอกเลยยังรับอยู่นะคะ
ใช่หนูหนูยังรับงานละครอยู่นะคะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ครับ
ซีดีเหมือนถามตรงนี้ได้ไหมเหมือนหอบกระเป๋าตังค์ที่บ้านไปใบใหญ่ด้วยตอนนั้นเอาไปทำอะไรนะเล่าซิเห็นลงคอนเทนต์
ได้ครับ อ่าใช่ครับ อ๋อใช่ครับก็เอ่อจริงๆแล้ว ที่บ้านผมเนี่ยคืออ่ามีหนี้แต่ว่าผมไม่เคยรู้เลยทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยบอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนนั้นผมนั่งสมาธิแล้วผมก็แบบเหมือนเหมือนเห็นอ่าว่าเราจะต้องให้เงินใครสักอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย คนที่บ้านเราที่แบบเขาเขาเลี้ยงดูเรามายังไม่ได้สบายเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคคืนนั้นก็เลยแบบตัดสินใจไปอยุธยาพอดีแล้วก็เลยไปกดเงินเลยสองล้านแล้วก็ เอาแบกไว้ให้ที่บ้านเลยอะไรเงี้ยครับแบบแบบเคลียร์หนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันแบบไม่ไม่มีประโยชน์ที่แบบว่าเราจะติดหนี้ไว้ถ้าเกิดว่าเรายังพอทำได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจแล้วก็เขาก็อยู่ด้วยแล้วก็
ใช่
ก็ไปให้ให้ที่บ้านอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ คือเหมือนวันนั้นหนูก็ ก็รู้สึกว่าเออแบบคือจริงๆมันมีเหตุการณ์ที่เขานั่งสมาธินั่นแหละ แล้วเหมือนแบบว่าเป็นเป็นใครคนนึงที่เขารู้สึกว่าเออเขาเขาอยากตอบแทนบุญคุณอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเหมือนยังมีคนแบบรอบๆตัวใกล้ๆตัวเราคือครอบครัวของเราจริงๆที่แบบเลี้ยงดูเรามา
อืม อืม อืม
เขายังไม่สบายเลย Why not ล่ะ แล้วเราก็เลยเหมือนมีโอกาสได้แบบเข้าไปคุยกับป้าหนึ่ง
อืม
ใช่ ก็คือเป็นคุณป้าที่แบบดูแลแล้วก็เลี้ยงซีดีมา แล้วก็คุณย่าป้าหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วบ้านเรายังยังไม่ได้สบายนะ ป้าหนึ่งก็ยังต้องแบบว่าลวกก๋วยเตี๋ยวย่าอายุหกสิบกว่าแล้วอะยังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
อืม ย่าผมหกสิบแปดแล้วยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนะครับ
ใช่
ก็ลูกชิ้นยักษ์ใหญ่นะครับก็ไปกินกันได้นะครับตลาดเจ้าพรมนะครับ
อยุธยานะคะ
อยุธยา
ใช่
แล้วก็มีเพลงปล่อยกับย่านะครับผมชื่อเพลงว่าทิ้งไว้ที่เดิมนะอันนี้ผมเขียนเองให้ย่าร้องนะก็
ใช่ค่ะเอ้
ฝากด้วย
ยน่ารักน่ารัก
อ่ะ อ่ะ อ่ะคุณย่า
ว่า
เอาไปฟังเลยไปฟังไปฟังใน
อ่ะโอเค
ยูทูบ ด้วยครับแต่คีย์สูงนิดนึงครับอันนี้
ได้ค่ะ <laughs> เก็บเก็บไว้เก็บไว้
ครับผม
คนชื่นชมบอกว่าเก่งมากแบบว่า
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากภูมิใจภูมิใจ
ครับผม
ภูมิใจ
โอเคไหมคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับครับ
เมาน้ำไหลไฟดับเลยขอบคุณนะคะ